Audio Jungle.
เพราะว่ายังไงลมมันก็ต้องปัดไฟเบ็ด ครับ ถูกกันเลย ไม่เบื่อ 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 ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ สัมพุทธัสสะ ตัสสะ วันนี้ก็เรื่องของการสิ่งใดขอให้เป็นครูบาอาจารย์ที่เราศึกษาในองค์การที่นี้งานนี้สำเร็จด้วยเถิด วา ครูอาจาริยา อะระหัง ปูชเยมิ ทุติยัมปิ วันทิตวา ครูอาจาริยา ทุติยัมปิ นามัสสิตวา อีสีสิทธิโลกานาถัง ครูอาจาริยานัง จงมาประสิทธิเม ตติยัมปิ นามัสสิตวา อีสีสิทธิโลกานาถัง ครูอาจาริยา จงมาประสิทธิเม สาธุ อุกาสะ ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้าทุกๆ ขออัญเชิญทวยเทพเทวา บรมครูปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน ครูบาอาจารย์ทุกๆ พระองค์มาเป็นสักขีพยาน และอำนวยอวยพร ให้พิธีนี้ในวันนี้ประสิทธิ ให้พิธีนี้ในวันนี้จงเกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด ฉับพลันในสถานที่ พญางูคายลูกแก้วของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พิธีนี้ด้วยแสงยานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ เหล่าเทพฤทธิ์ เทพเทวา เทพยดาทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ช่องบาดาล ขอจงประสิทธิ์มาด้วยเถิด พระพุทธเจ้าข้า <coughs> ทัง อภิปูชยามิ ธัมมังอภิปูชยามิอิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ สังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังอรหังกัจฉามิ สังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังอรหังกัจฉามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วิจนาสัมปันโนสุขโตโรกาวิทูลอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาหิโกเอหิปะอิโกโอปะนะอิโกปัจจตังเวนทิตังโพวินยูหินติสุปฏิปันโนสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิเอภะคะวะโต สาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิกาละโย อนุตตรังบุญญาเตตังโลกัสสาติ พร้อมทั้งเปิดธรณีให้องค์เทพเทวาเหล่านาคาอธิบดีพร้อมทั้งบริวารจงมาเป็นประธานในพิธีให้พิธีนี้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด โอมศิวะนารายณ์ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัย ขอเท้าท่านไทยสิ่งใดอันประเสริฐณศิวะนารายณ์ขอบารมีแม่พระธรณีจงเปิดธรณีณการบัดนี้ อินทริณวันตะสาโน โอมมะปะติอินทราอินพรหมอินสะ แม่ทั้งห้าพระองค์ขอจงมาชุมนุมห้อมร้อม ขอบารมีแม่พระธรณีทำการสิ่งใดขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดีทุกประการอีกทั้งพญายมในเหล่าทั้งหลาย มาชุมนุมห้อมล้อมประสิทธิ์ประสาทพร มาเป็นประธานและอำนวยอวยพรให้กับผู้ร่วมพิธี สิ่งใดที่ไม่ดีขอจงปิดกั้นสิ่งใดที่ดีแล้ว ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อะนะสุโนนะโสทิเตมะหะติติยะมะกะติจะยะโสโอมปสิทธินารายณ์ ลูกขอเบิกเลิกเบิกชัยขอจงเปิดทั้งสี่ทิศแปดทิศ ลงมาจุติณสถานที่ข้าพเจ้าทำพิธี สำนักสงฆ์นาผูกเปพญางูคายลูกแก้วในตำนานด้วยเถิด ปาลิตวาสเมตังสะเมตังภะพันตา อวิจิตตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเป กิริสิคารตเตจันตลิเควิมานี ทีเตรัตเทจักคาเมตลุวนะขหาเนเคหวัตถุมหิเขเต Bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. คุณศีล 10 คุณศีล 127 คุณมรรค 4 ผล 4 นิพพาน 1 รวมกันเป็น 9 คุณนวโลกุตตรธรรมเจ้า เก้าประการ ที่ข้าพเจ้าได้ร่ำเรียนทุกสิ่งประสาท จงมาประสิทธิ์ประสาทพร ให้แก่ข้าพเจ้า คุณพระอาทิตย์ 6 คุณพระจันทร์ 15 คุณพระอังคาร 8 คุณพระพุธ 17 คุณพระพฤหัส 19 พระศุกร์ 21 พระเสาร์ 10 พระราหู 12 พระเกตุ 9 ท่านท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดช พระนาเบศ พระนารายณ์ พระพิรุณ โปรดปรานเกษมสิน คุณอินทร์ คุณพระพรหม พระยม พระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงคา พระฤาษีนารอด พระฤาษีนารายณ์ ฤาษีหน้างัว ฤาษีตาไฟ ฤาษีปไลโกฏ ฤาษีปัทนะมงคล เพชรฉลูกัน นักศิษย์วิทยา พระอิศวรผู้เป็นเจ้า ขอจงลงมาประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้า ขออัญเชิญเทพดาเจ้าทั้งหลาย ทั่วพื้นปฐพีดล พ่อปู่ฤาษีทั้ง 108 ตน จงดลบันดาลดลช่วย สัพพสิทธิวิทยา พระครูพ่าย พระครูเฒ่า พระครูอักษร สถาพรจงกรรมสิทธิ์ มาสัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบาทซ้าย ขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบาทขวา ขออัญเชิญพระแม่คงคาจงมาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพรายจงมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคมาเป็นสร้อยสังวาล ขออัญเชิญพระกาฬจงมาเป็นดวงใจ ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด เมื่อใดพูดใดพลายใด อย่าได้มาเบียดเบียนวิชา มิได้ประมาทพลาดพลั้ง เดชะคุณครูแต่หนหลัง พ่อครูตั้ง 108 ตน จงบันดาลดลสรรพสิทธิวิทยาเชิญ ท้าวสักกะอมรินทร์อินทราธิราชเจ้า จอมโลกโลกา พร้อมเทพดาเจ้าทั่วทุกสถาน พิมานแม้นแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึง 16 ห้อง ช่องชั้นฟ้าในแดนโกฏิจักรวาล เมื่อได้สลับสารตามทิพยโสต ขอจงโปรดมาร่วมอนุโมทสาธุการ ขอจงมาเป็นสักขีบูชา อันหนึ่งพระอุมาภควดีศรีโฉมโรค ขอจงมาช่วยดับโศกให้เลือนหาย อันหนึ่งพระเพลิงพระพลายพระพรหมพระยมพระกาฬ ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่พระกรุงพาลี พระแม่ธรณี แม่พระคงคา พระสุริยะจันทร์เจ้าทั้ง 16 พระองค์ อันทรงมหาเดช ข้าพเจ้าจะขอยอกรขึ้นเหนือเศียร ตราบธูปเทียนชวลาปรารถนาตามถวาย มีข้าวตอก ต้อง
นักบุญ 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 ลงมา มา
อย่าเปิดตาเปิดอย่าเปิดเปิดเป็นโมบุตยามาเอา
ที่สำนักสงฆ์นาผูกเปลในวันนี้ครับ ได้ทราบข่าวว่ามีผู้ นำไก่มาถวายครับ ความเป็นมาเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้ครับพิธีแก้บนนะครับ ก็ถวายไอ้ไก่โดยที่ กับนมัสการพระอาจารย์ก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็ คนที่มาถวายก็คือนายอภิรักษ์ สุขน้อยนะครับ ท่านเองก็ตำแหน่งปัจจุบันก็คือ กรมประสานมิตร พื้นที่ระนองนะครับ โดยปฏิบัติราชการอยู่ที่สำนักงานกรมประสานมิตรพื้นที่ระนองสังกัดกรมประสานมิตรกระทรวงการคลัง แล้วก็บ้านเกิดของท่านเองก็อยู่ที่ท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้ผมได้รับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่มีความภาคภูมิใจที่ได้มา ทำพิธีบวงสรวงแก้บนของท่าน ที่อยากจะสนใจมากราบไหว้หลวงปู่ทวด พญางูคายลูกแก้วในตำนาน แล้วก็ไอ้ไข่ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดนะครับนะที่สำนักสงฆ์นาผูกปีได้นะครับ เพราะเรื่องราวต่างๆที่นี่มันเป็นจุดเริ่มต้น ของหลวงปู่ทวดในวัยแบบบอกกับพญางูคายลูกแก้ว แล้วก็ไอ้ไข่ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดอีกท่านหนึ่งที่ผมเองก็เป็นคนที่เคารพหลวงปู่อีกคนหนึ่ง และศรัทธาอย่างแรงกล้าเลยในสถานที่พญางูคายลูกแก้ว ก็อยากจะเรียนเชิญให้ใน สถานที่พญางูคายลูกแก้ว และวันที่ 18 นี้ ท่านอภิรักษ์ สุขน้อยท่านจะมา ถวายศาลาของไอ้ไข่ นี่ครับที่ด้านหลังผมนะครับนะ เพราะตอนนี้มันยังขาดปัจจัยหลาย ๆ อย่างในการก่อสร้าง แล้วก็วันที่ 18 นี้จะมีงานพุทธาภิเษกเดือนพฤศจิกายน ถ้าใคร มีเวลาว่าง ก็มาร่วมบุญกันนะครับ แล้วงานครั้งนี้ที่ว่าท่านอภิรักษ์ สุขใสเนี่ยที่ท่านได้เนี่ย เพราะว่าไอ้ไข่ไปเข้าฝัน ให้มานิมิตให้มาร่วมบุญในการสร้างของหลวงปู่ทวดครับ ปู่แล้วก็พระอาจารย์ ก็เลยแบบมาช่วยทุกอย่างที่เราสามารถ เป็นแรงบุญแรงศรัทธา ให้สถานที่ตรงนี้เป็นสิ่งที่ปฏิบัติธรรมให้คนได้กล่าวขานจนถึง ชั่วลูกชั่วหลานนะครับนะ อีกคนหนึ่งที่เป็นคนจังหวัดสงขลาและมีความภาคภูมิใจมากกับหลวงปู่ เพราะตัวผมเองก็เป็นคนที่ศรัทธาหลวงปู่อย่างแรงกล้าเลย ครับ
ครับท่านพระอาจารย์ครับมีอะไรจะให้พรญาติโยมที่จะมาที่วัดครับบ้างครับผมครับ
ครับก็ขอเจริญพรพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้ที่มาร่วมบุญกันทั้งไกลและใกล้จังหวัดใกล้เคียงเพราะช่วงนี้เข้าช่วงอยู่โควิดอยู่โยมญาติโยมก็มากันได้ไม่เยอะวันนี้ก็มีพราหมณ์ศักดิ์แต่ต้นธนาภิรักษ์สุขน้อย ท่านเป็นสรรพสามิตอยู่ระนอง ท่านอยู่ฝ่ายการดีได้ทำพิธีถวายไก่ไว้กับไอ้ไข่ที่ท่านได้บนบานเอาไว้ ก็ทำตามสัญญารอบก่อนก็ทำข่าวไปแล้ววันนั้นก็มีโยมถูกรางวัลที่หนึ่งถวายสำนักสงฆ์นาปกเปลไว้1 ล้านตรงนี้ก็เป็นสถานที่พญางูคายลูกแก้วให้หลวงปู่ทวดตอนวัยใบบอกไอ้ไก่ก็คือเด็กติดตามหลวงปู่ทวดลูกศิษย์หลวงปู่ทวดก็เท่ากับมาช่วยเสริมโชคเสริมบารมีให้กับหลวงปู่ทำให้สถานตรงนี้ได้ปรุงขึ้นเพื่อว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของญาติโยมให้โยมทั่วไปเดินทางไปไหนมากราบไหว้ขอโชคขอราบกับไอ้ไข่ได้หรือมาขอพรหลวงปู่ทวดได้ตรงนี้เป็นสถานที่พญางูขายลูกแก้วอาตมาก็ขออวยพรให้ญาติโยมที่มาร่วมบุญกุศลในวันนี้ ขอให้มีความเจริญด้วยเดชเดชะบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด บารมีของท้าววิรูปักษ์ที่สิงสู่สถิตอยู่ใต้ชั้นบาดาลสระน้ำแห่งนี้ บารมีของต้นมะเม่าเงินมะเม่าทอง ด้วยเมตตามหานิยมของลูกแก้ว และพญางูที่ขายลูกแก้ว และพ่ออูแม่จันพ่อแม่หลวงปู่ทวด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่ตรงนี้และเทพไทยเทวาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน จงรวมกันประสิทธิ์ประสาท เป็นปรวปัจจัย จตุรพิธพรใจขอให้ผลบุญนี้เกิดแด่ญาติโยมทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ความก้าวหน้าเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยจากไปอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้รุ่งโรจน์โชติช่วง คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมก็ขอให้ได้สมตามความปรารถนาด้วยเถิดเจริญพร
สาธุ
สาธุ